อ่ะล่าสุดเพิ่งไปมานะ Big Mountain
ครับ
เสียงกรี๊ดลั่นภูเขาเขาใหญ่เลยเขาใหญ่
ครับผม ก็เอ่อดีใจครับ ยังไงดีอะ
เนี่ยกี่ปีปีปีเดียวปีเท่าไหร่เนี่ย
ดีใจครับดีใจดีใจมากๆครับผม แล้วก็เป็นปีที่สองแล้วที่พวกเรากลับไป
อ่า
Big Mountain เนาะก็เหมือนเป็นจุด
ครับ
checkpoint แหละที่ที่แบบเหมือนศิลปินทุกคนก็อยากจะไปที่ Big Mountain ทุกๆปีครับ ปีนี้ก็ได้มีโอกาสได้ไป perform ด้วยกันก็ดีใจเหมือนเดิมครับ
โชว์บนเวทีเป็นไงบ้างฮะ
ก็จริงๆปกติเราก็จะไม่ค่อยได้ร้องเป็นโชว์คู่กันเท่าไหร่แต่อย่างที่พี่บอกพอเป็น Big Mountain ก็เป็นเหมือน
ไม่อยากจะลองคู่หรือเปล่า
ไม่อยากจะร้องแล้วจะร้องเหรอเออก็
แปลว่าเต็มใจร้อง
เต็มใจแล้วก็เหมือนว่าพอเป็น Big Mountain อะไรเงี้ยเราสองคนก็เตรียมเพลงพิเศษพยายามแบบขยับโชว์ให้มันให้มันสดทุกๆครั้งที่เราไปอะไรเงี้ยให้รู้สึกว่าอ่าทุกๆคนที่อุตส่าห์เดินทางมาถึงเขาใหญ่ได้ได้ได้ดูโชว์ที่พิเศษจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แต่โชว์คือเต็มอิ่มมากนะ line up เพลงนี่ใครเลือกคิด
ก็ช่วยๆกันครับ
จะเป็นทางทีมนี่แหละครับผมช่วยๆกันทำแล้วก็เรียง
ครับผม
line up ให้มัน balance แล้วก็ดูใหม่ขึ้นกว่าปีที่แล้วครับ
รวมรวมทั้งทำนองดนตรีด้วยก็มีการปรับเปลี่ยนพอสมควร
ก็มีครับก็มีก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยแล้วก็
เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนยังไง
ไม่บอกหรอก
เออ
ใส่ใจเขาต้องรู้แล้ว
เออถามให้คนคุณผู้ชมเขาได้รู้
อ๋อเปลี่ยนไงมันเป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่บาง
ใหม่ยังไงใหม่ยังไง
บางเพลงก็เร็วขึ้น
เพลงไหน
บางเพลงก็ช้าลง
เพลงไหน
หลายๆเพลง
เออ
ซ้อมจังหวะกันไปเนี่ย
<laughs>
บิวทำไมเดี๋ยววันเนี้ย
เอออ๋อมันดึกแล้วมันดึกแล้ว
เออมันดึกแล้วมันดึก
แต่ว่าเขาแอบเซ็กซี่มากมากกว่าพีนะงวดนี้
เออ
เดี๋ยวนี้เขาขายเซ็กซี่แล้วพี่
อ่า
เขาจะมีกล้ามแล้ว ไหนโชว์กล้ามหน่อย
เนี่ยมันตึงเสื้อเลยมันติด
โอ
ต้นแข้นเนี่ยยกไม่ขึ้นเลย
วันนี้หล่อปะเนี่ย
ทุกวัน
แล้ว
แล้วพอเขาโชว์เซ็กซี่เราห่วงไหมอะ
อะไรนะครับ
เราห่วงไหมเขาเขาเซ็กซี่เยอะขึ้น
โอ้โหไม่ห่วงเราพี่
ไม่หรอ
ใช่
ไม่ห่วงหรอกเขาวนมาเขาดูแต่มาร์คคริสมาร์คคริสเนี่ยคนเนี้ย
สมัครเป็นมัมหมี่
อ่าวันเกิดมาร์คคริสด้วย
Happy Birthday มาร์คิสนะ
อ่า
มีความสุขมาก ๆ นะมาร์คิส
<laughs>
ใช้พื้นที่ตรงนี้ ขอใช้พื้นที่ตรงนี้
อ่า
ในการ Happy Birthday ครับผม
ฮะ
พี่พีพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย
แต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาใหญ่ก็มีความหวานพอสมควรนะอ่า
หวานนะครับว่าช่วงนี้แบบกลับมากินน้ำตาลนิดหน่อย
อ่า
อ่าเพลงเพลงสุดท้ายยังไงฮะเพลงสุดท้ายยังไงฮะรักบิวกิ้นคือยังไงฮะ
เออ
มันลืมไปอ่ะเปลี่ยนมุกเหรออ๋อคืออากาศเขาใหญ่อะพี่มันดี มันก็เลยแบบบางทีก็ลืมไงพูดอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยปล่อยตามอารมณ์
อ่า
feel feel อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รักบิวกิ้นรักทุกวันอยู่แล้ว
อ่า
เรา
รวบ
เราเขาทุกวันไหม
อะไรนะฮะ
ไหม
ผมผมพูดพี่หวานเจี๊ยบไม่ได้ยิน
เออพี่อาจจะไม่ได้ยิน
อ่า
อะไรนะ
พี่หวานเจี๊ยบไม่ได้ยิน
มานี่สิมานี่เข้ามา
<laughs>
มานี่เลยพี่หวานเจี๊ยบมา
รวมรวมทั้งเพลงเมื่อกี้ด้วยหรือเปล่าตกหลุมรักจังหวะตกหลุมรักยังไงครับมายังไงคะ
เออ พีพีเลือก
อ่า
ก็สะดุดไงพี่ มันก็เลยตกเข้าไปในหลุม
อ่า
แล้วบังเอิญเจอความรักพอดี
อ่า
รักใคร
อะไรนะครับ
รักใคร
รักคุณพ่อคุณแม่
อ่า
ไปเวนั้นเปลี่ยนเลย
รักบ้าน รักน้ำ รักป่า รักลาซาด้า
อ่า เออ
แล้วเธอรักใคร
ฮะ
แล้วเธอรักใคร
ก็รักศาสนาเหมือนกันเออเบาเลยทีเนี้ยเห็นไหมล่ะเบาเลยมาทีหลังอ่ะ
แล้วรักใครเพิ่มอีกไหมอยากรักใครอยากรักใครเพิ่มอีกไหม
อะไรนะฮะ ก็เนี่ยรักทีมงานรักครอบครัวอะไรเงี้ยรัก
มีรักคนใกล้ตัวไหม
รักพี่ๆรักแฟนรักแฟนๆทุกคนนะ
นะ
ใครที่อยู่ใกล้ตัวเราก็รักทั้งนั้นแหละครับอ่า
แต่ตอนนี้มีคนใกล้ตัวมากกว่าแฟนๆ
อะไรนะ
มีคนใกล้ตัวมากกว่าอีกไหม
พูดไม่เยอะไม่ชอบพูดเยอะ
ดูไม่เห็นจะพูดเลยเลย
ก็พูดไม่เยอะไง พูดนิดๆหน่อยๆก็พอเพราะว่าเรา
แล้วรักไหม
รักษาลาซาด้า
โอเคครับ
เสร็จคอนเสิร์ตแล้วมีโอกาสไปเที่ยวไหนกันบ้างวันที่ไปออกถึงไงก็ไปเขาใหญ่แล้ว
นอกจากเขาใหญ่ใช่ไหมครับผม ก็มีเพิ่งประกาศเป็นแฟนมีตไปครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็สามารถไปดูติดตามรายละเอียดได้ครับ แล้วก็ยังมีงานเขาดาวด้วยที่พวกเราสองคนก็จะไปขึ้นกัน
แต่ปีนี้งานเข้าดาวของที่เลยนะเราอะวิ่งกันอ่ะ
ใช่ครับ ก็วิ่งสองอีเวนต์เลยครับ
อ่า
ลุ้นอยู่ว่าจะทันเปล่า แต่ว่าไม่กลัวอยู่แล้ว
เป็นปีแรกเลยนะ
เพราะว่าบิวกิ้นเนี่ยจะจ้างเฮลิคอปเตอร์
อ่า
ในการรับพีจากงานที่ห้างหนึ่งไปอีกห้างหนึ่ง
ไปอีกห้างหนึ่งอ่า
อ่า
แล้วกิ้นจะไปยังไง
ผมก็ นั่งแท็กซี่ให้พีพีนั่งเฮลิคอปเตอร์ คือเอาจริงนะถ้าจะแบบเดินทางให้เร็วที่สุดนะคือถ้าเจอรถส่งของ Lazada เนี่ยให้ขอติดรถเข้าไปด้วยเพราะ Lazada เนี่ยเขาส่งของเร็วมากเออ
อ๋อเขาส่งเร็วเหรอ
ใช่ส่งฟรีด้วยเดินทางฟรีแล้วเดินทางเร็วต้องไปกับรถ Lazada
แล้วมีส่วนลดดิ
ใช่
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วป่ะ
ใช่ คุณหมูอยู่ไหนเนี่ยคุณหมูฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ
อ่ะเอาจริงๆเราสองคนด้วยความที่สองปีที่ผ่านมาเนาะป่วยคู่งานคู่ตลอดหลายคนก็มีแบบแฟนๆแซวว่าเหมือนเป็นคู่ที่แบบติดเทรนด์ในเรื่องของการแบบเสริมดวงซึ่งกันและกัน
เสริมดวงเลยเหรอพี
ใช่เสริมดวงซึ่งกันและ
่
พีพีเขาชอบดูดวงมาก
กัน จริงเหรอนี่ความลับ
พี่ชอบดูเรื่องคู่กรรม
คู่กรรมคืออะไร
คู่กรรม
เรา
คู่กรรมมันต้องแบบรอเรือ
คู่กรรม
พี่ชอบดูเรื่องคู่กรรม ไม่เกี่ยวข้องอะไรแต่อยากพูด อยากระบาย
โอเคเอาจริงๆรู้สึกไงบ้างคะที่หลายๆคนมองว่าคุณสองคนส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ก็ดีใจนะครับ
ก็ดีใจเพราะจริงๆแล้วเหมือนว่าอย่างอย่างที่พูดมาตลอดอะไรเงี้ยคือผมกับพีพีเราก็เราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราก็แทบจะเริ่มต้นการทำงานเริ่มต้นหลายๆอย่างแล้วก็เติบโตมาด้วยกันอะไรเงี้ยจริงๆแล้วการทำงานในอยู่ด้วยกันมันก็เป็นมันก็เป็นเหมือน safe zone ของเราทั้งคู่อยู่แล้วแล้วเราก็สบายใจแล้วเราก็เติบโตแล้วก็ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยในในมุมที่ว่าเรายังมีแฟนๆมีมีคนที่ยังคอย support เราอยู่ในในแบบที่เราเป็นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มันก็ happy นะเพราะเราก็ได้ได้เป็นตัวเองด้วยแล้วเราก็ได้ทำงานแบบที่เราสบายใจแล้วเราจะทำอะไรใหม่เราก็ทำไปด้วยกันแต่ว่าก็ยังมีคนที่คอย support แล้วก็ให้คุณค่ากับมันอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วคุณเป็นคนเชื่อเรื่องดวงกันบ้างไหม
เชื่อไหมล่ะ
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
เชื่อเรื่องดวงยังไง
พี่เชื่อในรักแท้
เออ แล้วไม่เชื่อในอะไร
ไม่เชื่อว่า Lazada จะไม่ดี
เออ
Lazada ก็ดีตลอด
ใช่
พี่หมูก็รับรู้ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
ใช่ ใช่
ไปเรื่อยอีกแล้ว
ทำไมมันจบอันเนี้ย
ไปเรื่อยๆแล้วอ่ะจบแล้วพี่พี่ไปเรื่อยละ
วกกลับไปที่ Lazada ตลอด
ไปเรื่อย
เอาเลยค่ะได้ค่ะ
เอาก็จบโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะจบโอเคครับ
พี่จำช็อต feel อีกแล้วนะสองครั้งแล้วนะ
เอาคุณดาว